บันพระปกเกล้า เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 100 ปี บรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.อิสระ เสรีวัฒนวุฒิ รองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้ากล่าวรายงาน พร้อมผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ผู้บริหารสถาบันพระปกเกล้า และบุคลากรสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเข้าร่วมพิธี เนื่องในโอกาสมหามงคลก้าวสู่การครบรอบ 100 ปี พิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในปีพุทธศักราช 2569 ที่จะถึงนี้ พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงจัดนิทรรศการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ขึ้น เพื่อเผยแพร่พระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และการสร้างความเป็นพลเมืองให้แก่สมาชิกรัฐสภา ข้าราชการรัฐสภา ผู้ติดต่อราชการ และผู้เข้าศึกษาดูงานรัฐสภา ได้ร่วมเรียนรู้เทิดพระเกียรติ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และคุณูปการของพระองค์ ทั้งนี้นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 100 ปี บรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จะจัดแสดงตั้งแต่บัดนี้จนถึง 30 พฤษภาคม 2568 ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 อาคารรัฐสภาฝั่งวุฒิสภา หรือประชาชนสนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการดังกล่าวได้ที่ พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ถนนหลานหลวง แขวงวัดโสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพ